สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงแคคตัสน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกเลี้ยงง่าย ดูแลง่าย ขยายพันธุ์ง่ายนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือแคคตัสคอนโดนางฟ้า หรือปราสาทนางฟ้านั่นเองนะคะเพื่อนๆ แคคตัสคอนโดนางฟ้ามีอีกหนึ่งฉายาก็คือ Queen of the Night นะคะ ซึ่งหมายถึงดอกที่จะบานเวลากลางคืนนะคะ และโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาตอนที่ยังเป็นต้นเล็กอยู่ และมีหน่อแตกข้างๆให้ชื่นใจนะคะ แต่จริงๆแล้วแคคตัสสายพันธุ์นี้สามารถเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตได้นะคะ และลำต้นที่สูงใหญ่ของเขาจริงๆ สามารถสูงได้เป็นเมตรหรือเมตรกว่าเลยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของคอนโดนางฟ้าจะมีลักษณะลำต้นเป็นทรงยาว มีหนามตามสันของลำต้นนะคะ ส่วนใหญ่จะมี สี่ถึงห้า แฉก แล้วก็ถ้าสมบูรณ์มากๆจะมี หก แฉกนะคะ ซึ่งก็หายากนะคะเพื่อนๆ ลำต้นของเขาจะมีขนาดเล็กและมีสีเขียว แต่ถ้าเจริญเติบโตไปนานๆ สามารถสูงได้เป็นเมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีลายที่ลำต้นดูสวยงาม มากกว่าตอนที่เขายังเล็กอยู่นะคะ ส่วนดอกของเขาจะมีสีขาวนวล ดอกมีขนาดใหญ่ และจะบานในช่วงกลางคืนนะคะ และลักษณะดอกจะดูคล้ายๆดอกบัวนะคะ แล้วก็อาจจะบานไปถึงตอนเช้า และดอกของเขาจะบานเพียงครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ ส่วนการขยายพันธุ์แคคตัสคอนโดนางฟ้า โดยส่วนใหญ่มักนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อมาปลูกนะคะ เพราะเจริญเติบโตได้เร็ว แถมให้ปริมาณหน่อที่มาก สามารถปลูกแยกหน่อและนำไปขายทำเป็นธุรกิจได้เลยนะคะ และในการปลูกให้ใช้ดินปลูกแคคตัสทั่วไปได้เลยนะคะ สำหรับในเรื่องของแสงแดดนั้น แคคตัสปราสาทนางฟ้าก็จะคล้ายๆแคคตัสทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดมาก แต่ถ้าในช่วงที่เขายังเล็กอยู่ ควรให้โดนแดดเฉพาะช่วงเช้าประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็เพียงพอนะคะ เพราะจะทำให้ผิวลำต้นของเขาไหม้ได้นะคะเพื่อนๆ และที่เพื่อนๆเห็นในภาพ บางลำต้นเขาจะมีสีเหลือง นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วกระถางนี้ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ช่วงนี้เขาได้รับน้ำฝนเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ ได้รับน้ำมากเกินไป ก็เลยทำให้บางหน่อของเขามีสีเหลืองนะคะ ซึ่งเราควรจะย้ายเขาไว้ในร่มนะคะเพื่อนๆในช่วงหน้าฝนนะคะ ซึ่งปัญหาของแคคตัสส่วนใหญ่ที่เจอก็คือในเรื่องของการรดน้ำมากเกินไปนะคะ หรือได้รับปริมาณน้ำที่มากเกินไป ก็จะทำให้ลำต้นของเขาเหลืองและโคนของเขาเน่าได้นะคะเพื่อนๆ ในการรดน้ำควรจะรดแค่พอชุ่ม ระวังอย่าให้ขังแฉะนะคะ และเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำไม่มากนะคะเพื่อนๆ ชอบน้ำในปริมาณน้อย บางทีเราลืมรดน้ำ สองถึงสาม อาทิตย์ หรือเป็นเดือนเขาก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ พอเรากลับมารดน้ำเขาก็จะเขียวสวยงามกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ แคคตัสคอนโดนางฟ้าหรือปราสาทนางฟ้า ปลูกใส่ในกระถางเล็กๆ ตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน ในห้องนอน หรือตั้งโชว์ในห้องรับแขก ก็สวยงามน่ารักนะคะ และถ้าอยากปลูกเป็นต้นใหญ่ ก็ปลูกในกระถาง ไว้โชว์ที่หน้าบ้านก็สวยงามมากเลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ